ค่ะ หลังจากที่เราล่องแพมาแล้วนะคะ ก็มาชิมอาหารท้องถิ่นนะคะที่นี่ อันนี้คือ เป็นบรรยากาศของการทานอาหารแบบเย็นๆนะคะ เท้าแช่น้ำแล้วก็เรามี ต้นตาวนะคะ ที่เขาเรียกลูกตาวนี่ก็คือเอามาทานได้ลำต้นก็ทานได้นะคะ แล้วก็มีอาหารท้องถิ่นหลากหลายที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาชิมนี่แกงฮังเลเหนือเลยนะคะ ถ้าอยากจะมาสัมผัสนี่นะคะ ฮังเล เนี่ยหอมมากเลยค่ะ เครื่องสมุนไพรต้องมาชิมนะคะ ของติดต่อน้องแฟ้มได้เลยนะคะ ที่ ที่ตำบลพะวอนะคะ ก็จะเป็นผู้ประกอบการล่องแพแล้วก็ทำอาหารท้องถิ่นให้นักท่องเที่ยวได้ทาน เราจะมีน้ำพริกพื้นบ้าน เรามีผักนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือความหลากหลายของวิถีอาหารถิ่น แต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำนะคะ แล้วก็เราจะไม่มีโฟมนะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสวิถีท้องถิ่น น้ำพริกคล้ายๆน้ำพริกกะเหรี่ยงน้ำพริกมูเซอร์นะคะ เนี่ยก็คือน้ำพริกอีกอย่างหนึ่งที่มาที่นี่แล้วพลาดไม่ได้ค่ะ ต้องชิมน้ำพริก ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการ การท่องเที่ยวในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อาหารท้องถิ่น ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาชิม แล้วก็หากท่านไหนสนใจจะลองมาปรุงอาหารเองก็ได้ค่ะ